สวัสดีครับผม พบกันตอนเช้าๆครับ วันนี้อากาศเย็นมากเลยครับ สังเกตดูใบไม้เด้อพี่น้อง นี่ครับ ลมครับ ลม ลม ลมครับ ใบไม้ปลิวเลยครับ ลม ซึ่งวันนี้ก็จะมีผู้ที่มานวดนะครับ เดินทางกลับสามท่านด้วยกันนะครับ รถก็มาแล้วนะครับ โน่นจอด ก็ไปไหว้ศาลตายายอยู่นะครับ <coughs> ไปไหว้ศาลตายายนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ตอนกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็ตกกับวันอาทิตย์ วันนี้มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันเหมือนเมื่อวานนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะคึกคักหรือว่าจะเหงาหงอย แต่เมื่อวานก็คึกคักน่าดูครับ คึกคักพอสมควรนะครับ เมื่อวานนะครับ อันนี้ก็คึกคักพอสมควรครับ มาแล้วครับ ไปแล้ว มาแล้ว ไปไสมาแม่ <laughs> ไปศาลมาบ่ อ๋อ เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว นี่ก็จะได้เดินทางแล้วนะครับ ส่วนพี่บุญมีของเราก็โน่นนะครับ นั่งอาบแดดนะครับ นั่งอาบแดด ส่วนพี่เสื้อดำนั่นก็จะได้กลับเหมือนกันครับ กลับเหมือนกันนะครับ มาจากละหานทรายนะครับ มาจากอำเภอละหานทรายครับผม ก็จะได้กลับเหมือนกัน วันนี้สามครับ วันนี้สามเลยนะครับ สามสาวทีสเกิร์ตนะครับ นะครับ คุณแม่ก็จะกลับแล้วนะครับ ขนของนะครับ ลูกชายมารับแล้วครับ แล้วนะครับ ของกลับบ้านแล้วครับ ก็อาการดีขึ้นครับ เมื่อคืนนี้ถึงกับรำเลยนะครับ บอกว่าแม่หายแล้ว แม่หายแล้วนะครับ รำเลยเมื่อคืน ลุกขึ้นรำเลยนะครับ นั่งทำคลิปอยู่เนี่ย ก็เป็นความดีใจนะครับ เจ็บกระดูกหนีบเส้นนี่ โอ้โห ตอนมานี่ โอ้ย นอนครับ นอนกินข้าว เดินก็ไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคงออกมาครับ เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปในห้องนะครับ ไปเก็บของ สักพักก็คงออกมานะครับ อีกสักพักก็คงจะออกมา ก็ล่ำลากันอยู่ครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันนานครับ เป็นธรรมดาครับผม อยู่ด้วยกันมา 10 วัน 15 วันอย่างเงี้ยครับ ก็ล่ำลากันอยู่นะครับ ส่วนพี่บุญมีนะของเรานี่ก็โน่นนะครับ อีกเดือนหนึ่ง เซ็นสัญญาเดือนหนึ่งนะครับ ก็มาได้หลายวันแล้วนะครับ มาสองสาว ปรึกษาปัญหาทางใจครับ มาแล้วครับ คนสวยของเรานะครับ มาครบแล้วนะครับ สมาชิกครบเซตครับผม สวัสดีคนสวย โอ้ย คนสวยมาแล้วครับ คนสวยของเรามาแล้ว <laughs> หลังบ้าน โอ้ย ครับผม โชคดีครับ โชคดีครับผม เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ นี่ครับ ไปแล้วครับ เดินไปส่งกันแล้วนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับผม ก็ลำลากันแล้วครับ อยู่ด้วยกันหลายวันก็เป็นธรรมดา ลืมหมวกลืมหมวกใครลืมหมวกครับ อ๋อของคุณแม่ท่านนี้นะครับ ที่อยู่บุรีรัมย์ นี่แสดงว่าลูกชายนี่ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะครับ ว่าอยู่ชัยภูมิครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอบำเหน็จนรงค์ครับผม ที่แรกนี่ผมเข้าใจว่า ลูกชายคุณแม่ที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าเสียงแกว่านัดไม่เกิน2 โมงผมก็นึกว่า ลูกชายคุณแม่ที่อยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ไหนได้เป็น คุณแม่ที่อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ แสดงว่าออกมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็จะพักมาเรื่อยๆนะครับ กลับแล้ว กลับไปจ้อย แล้วก็ได้กลับเหมือนกัน แล้วก็ได้กลับบ้านเหมือนกันครับแล้วก็จะ เหงา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา กินข้าวกันก่อนครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม โอ้ ไปหา เขายังหาแฟนฝรั่งเราก็หาเมียฝรั่งกับเขาบ้าง เออเผื่อฟุกไม่แน่นะ เผื่อมันฟุกเผื่อมันฟุก แต่ว่ามันไม่แน่นะ เกิดมีแม่ไม้มาตกหลุมรักคน โอ้ยใช้โทรศัพท์คุยกันเอา ใช่ อืม ใช่ ไปครับ เบิร์ดกิลิต เดินดุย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 ไปแล้วครับ ยังไม่มีอะไรมาครับ มารอส่งคุณแม่นะครับ วันนี้ครับ รอส่งคุณแม่กลับบ้านครับ ก็อยู่ด้วยกันนานก็เป็นธรรมดานะครับ มีความผูกพันครับ เป็นครึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่ละคนนะครับ ที่มีอาการหนักๆ เคสหนักๆ นะครับ อยู่ด้วยกันนานก็จะมีความผูกพันกันนิดนึงนะครับ กินข้าวหม้อเดียวกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน นอนห้องรวม นอนก็นอนห้องรวมครับ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันครับ มันก็เกิดความผูกพันเป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
สวยบ่ โอ้ย สั่งลาย แม่นบ่เนาะ โอ้ ดีใจสุดดอก
โอ้
รู้สึกว่าเดินบ่ทันเปลี่ยนแปลงอยู่นะ
ครับ ก็เหลืออีกสองท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้กลับ ก็คงจะสายๆ นะครับ ก็คงจะกลับพอดีนะครับ กับผู้ที่จะเดินทางมานวดนะครับ ก็คงจะไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะว่าสักพักหนึ่งก็คงจะมีผู้เดินทางเข้ามานะครับ เพื่อทำการนวดกันต่อ แต่เมื่อวานนี้นะครับ บางท่านก็นัดมาวันนี้ต่อนะครับ ต่อเนื่องครับ นัดมาต่อวันนี้ครับ แล้วเราจะมาติดตามกันต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ